การฝึกบ่อยครั้งนะคะ ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ นักเรียนจะเกิดทักษะนะคะ แล้วก็ทำให้มีความสามารถ มีความมั่นใจในการใช้ภาษา และก็สามารถสื่อสารได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิษฐาวังสำเภา ตำแหน่งครูโรงเรียนหนองทุ่มศรีสำราญวิทยา ปัจจุบันในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ถือว่าเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารในระดับโลกนะคะ ภาษาอังกฤษถูกกำหนดให้เป็นภาษาเพื่อการทำงานนะคะ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า working language นะคะ
เรามา plan คืออะไรลูก เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Culture.
ก็จะถาม
Been to abroad.
อ๋อ
Yes.
ทำไมต้องเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารก็คือนะคะจากกับประเทศไทยเนี่ยใช้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะคะในภาษาต่างประเทศที่เราใช้นะคะ ภาษาอังกฤษเราปูพื้นฐานมาตั้งแต่ระดับประถมศึกษา นักเรียนเรียนแกรมมาเรียนคำศัพท์นะคะนักเรียนสามารถทำข้อสอบได้นะคะแต่ สิ่งที่ขาดไปก็คือนักเรียนไม่สามารถสื่อสารได้นะคะพูดประโยคยาวๆไม่ได้ต่อประโยคไม่ได้นะคะปัญหาตรงนี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันนะคะฉะนั้น สิ่งที่จะนำมาแก้ไขได้ก็คือคุณครูจะต้องจัดกิจกรรมนะคะหาวิธีเทคนิควิธีการยังไงที่จะทำให้เด็กได้ได้ฝึกในการใช้ภาษามากขึ้นนะคะได้พูดมากขึ้นได้แสดงออกทางภาษากล้าแสดงออกนะคะพอเขาฝึกมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นเขาก็จะเกิดความมั่นใจนะคะแล้วเขาก็จะมีความสามารถในการสื่อสารกับชาวต่างชาติเขาก็จะไม่กลัวบางครั้งนะคะนักเรียนที่คุณครูสอนเองเนี่ยก็คืออยากจะคุยกับฝรั่ง แต่ไม่กล้าที่จะพูดพอเจอฝรั่งแล้วคิดคำไม่ออก
Would you like to try it on?
Yeah, Jack, good idea.
รูปแบบการสอน on tour ก็คือ การสอนเพื่อพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารโดยการนำเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กนะคะนำเอาวัฒนธรรมและวิถีต่างๆนะคะหรือแหล่งเรียนรู้ที่มีในท้องถิ่นมาเป็นสื่อกลางนะคะเพื่อที่จะให้เด็กได้พัฒนาทักษะในการพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะโดยเริ่มจากในห้องเรียนก่อนนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้โครงสร้างทางภาษานะคะเด็กจะต้องเรียนรู้คำศัพท์บทสนทนาฝึกบทบาทสมมุตินะคะจนนักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาเสร็จแล้วครูก็จะนำนักเรียนออกศึกษานอกสถานที่นะคะก็คือสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวนักเรียนเขาก็จะชอบนะคะในสิ่งที่นักเรียนชอบเราก็จะจัดกิจกรรมในในส่วนที่เขาชอบแล้วเขาก็จะเรียนรู้ได้สนุกสนานนะคะเปิดตัวเองเปิดประสบการณ์ตัวเองเพื่อที่จะรับความรู้ใหม่ๆนะคะเสร็จแล้วพอนักเรียนเข้าไปในสถานที่จริงนะคะไปเจอ สถานที่ท่องเที่ยวสิ่งที่สวยงามเนี่ยก็จะทำให้เป็นเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้ได้ใช้ความคิดได้พัฒนาตัวเองนะคะได้พูดทักษะนะคะที่เรียนมาในห้องเรียนเนี่ยนะคะจากที่เขาเรียนโครงสร้างประโยคต่างๆเขาก็จะสามารถนำไปใช้ได้จริง
Visiting just one page but make us feel happy and full of spirit. We have never known that Sisaket would have such a beautiful and fine design temple like this. It is beautiful and green. It's one of places that we would like travelers to visit.
ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ ONTOUR นะหลังจากที่เรียนเสร็จเนี่ยเขาได้ได้พัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นเขามีความกล้าจะแสดงออกนะคะอาจจะเป็นด้วยกลุ่มเพื่อนนะคะเขาจะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเสร็จแล้วกลุ่มในในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะจากเด็กที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยนะคะเขาก็จะรู้สึกดีนะคะแล้วก็ชอบบางคนนี่คือพอได้ออกข้างนอกพอกลับมาปุ๊บนะคะก็จะมี feedback ที่ออกมาว่าเขามีความชอบที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะโดยการเรียนรู้ร่วมกันกับเพื่อนๆ
เราสามารถพูดภาษาอังกฤษโดยไม่เขินอาย กล้าที่จะพูดกับชาวต่างชาติ เวลาไปท่องเที่ยวหรือไปที่ต่างๆ ที่มีชาวต่างชาติเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้
ครูให้ จำลองเหตุการณ์สมมุติค่ะ เป็นแบบ conversation เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบ ไป ตรงนั้นตรงนี้บ้างค่ะ รับบทเป็น เป็นไกด์บ้างหรือว่ารับบทเป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราได้ไปแบบไปศึกษาดูงานข้างนอกบ้าง มีประสบการณ์ต่างๆ เวลาเราใช้ชีวิตนะคะ แล้วแบบเผื่อเราเจอชาวต่างชาติอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราอาจจะแบบลองไปทักทายเขาดูฝึกภาษาไปด้วยค่ะ จะอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ เราไม่ค่อยกล้าพูดค่ะ พูดกับเพื่อนก็เพื่อนก็พูดภาษาไทยเราก็พูดภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราไปเจอชาวต่างชาติเราก็อาจจะได้ใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แนวทางในการพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะโดยในฐานะที่เป็นครูผู้สอนนะคะก็อยากจะ พัฒนาให้นักเรียนเนี่ยได้ ได้มีความพร้อมในการพูดภาษาอังกฤษนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนสอนก็จะเน้นไปที่ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัตินะคะโดยการทำให้นักเรียนเนี่ย ได้ได้ฝึกได้พบกับประสบการณ์จริงได้ออกนอกห้องเรียนนะคะได้ฝึกใช้ภาษามากกว่าที่นักเรียนจะเรียนในห้องเรียนนะคะแต่พอเนาะนักเรียนได้ออกนอก สถานที่ได้เปิดประสบการณ์ตัวเอง ตัวนั้นก็จะเป็นเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้นักเรียนได้ได้มีความสามารถในการใช้ภาษาของตัวเองนะคะ การฝึกบ่อยครั้งนะคะ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ นักเรียนจะเกิดทักษะนะคะ แล้วก็ทำให้มีความสามารถมีความมั่นใจในการใช้ภาษา และก็สามารถสื่อสารได้
Thank you very much.